สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมหลังจากที่นะครับได้ มีเวลานะครับก็เพิ่งได้มาถ่ายคลิปนี่แหละครับผม เนื่องจากว่านะครับวันนี้ทั้งวันก็ทำแต่งานนะครับผม ก็ พัสดุมาถึงผมแล้วเมื่อช่วงบ่าย แต่ยังไม่มีเวลาถ่ายคลิปลงเพื่อให้ เอฟ ซี ลงก็ต้องขออภัย ในความที่ล่าช้าด้วยนะครับ อ่าก็ขอใช้อันนี้บังนิดนึงนะครับชื่อผู้ส่งมานะครับผม ผมก็นะครับ ได้ เห็นนะครับตลับ grading นะครับ ใน กลุ่มของพี่นักสะสมนะครับ ก็ดูแล้วนะครับเป็นเกรดแชมป์นะครับสวยดีนะครับ ก็อยู่ในซองนี้นะครับผมก็ เป็นที่นอนนะครับตรงนี้ครับต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นะครับไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็นี่นะครับผมก็เป็นนะครับ พัสดุนะครับผมที่ส่งมานะครับผมนะครับ พัสดุที่ส่งมานะครับยังไม่ได้แกะเลยครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ดูนะครับดูซองนะครับยังไม่ได้แกะเลยครับผมยังไม่ได้แกะออกเลย อ่าเนี่ยครับ เดิมๆนะครับเรียวๆนะครับยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยครับผม นะครับขอขออนุญาตนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็แกะมาแล้วนะครับผมเป็นนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญตัวติดลำดับที่สองนะครับรองจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเป็น เอ็ม เอส หกสิบเจ็ด ค่าย เอ็น จี ซี นะครับเป็น เหรียญที่เนี่ยครับตลับเกรดนี้นะครับเป็นตลับเกรดแชมป์เลยนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นตลับเกรดแชมป์เลยนะครับผมของค่าย เอ็น จี ซี ครับผม นะครับตลับเกรดแชมป์นะครับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับ ตลับเกรดนี้ครับตลับเกรดแชมป์เลยนะครับ นี่ครับ ราคาเล่นกันในกลุ่มก็ราวๆนะครับ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับผม ก็นะครับก็ก็ผมก็ได้นะครับทำการสั่งมา เนื่องจากว่านะครับเหรียญที่ผม ซื้อขายกับนักสะสมที่ผมได้เข้าวงการใหม่ๆ ผมจะซื้อนะครับเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี แต่พอผมได้รับมาแล้วปั๊บปรากฏว่านะครับตอนขายออกวันนี้ก็มีตำหนินะครับที่แก้มนะครับที่แก้มของพระองค์นะครับมีขีดนิดนึงจากราคาของผมอ่ะผมประมูลมาประมาณพันพันเอ็ดถึงพันสองนี่แหละครับหรือพันสามนี่แหละผมจำไม่ได้ครับเพราะว่ามันหลายมันหลายราคาครับ ทีนี้ผมมาขายนะครับผมขายแค่ ผมขายแค่ไม่ถึงพันนะครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่า อืมมันก็มีตำหนิจริงๆนะครับซึ่ง ตำหนิมันไม่ได้เกิดที่เรานะครับมันก็เกิดอยู่กับคนที่ขายให้เราก่อนหน้านี้เขารักษาไม่ดีนะครับนี่คือเหตุผลน่ะหลักนะครับผมที่ผม ต้องจ่ายเงินนะครับ ซื้อตลับเกรดนะครับมานะครับ คือเพื่อแก้ปัญหานี้โดยโดยเฉพาะเลย คนที่เป็นคนขายขายให้เราก่อนหน้าเราเนี่ย เราไม่รู้ว่านะครับ เขารักษาเหรียญที่เขามียังไง เขาบอกว่า ยู เอ็น ซี ยู เอ็น ซี ที่ไหนก็มีรอยนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ ที่บนเหรียญด้วย ผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะนะครับเขารักษาของยังไง บางคนนะครับ ก็ใช้นิ้วมือนะครับ ไปสัมผัสเหรียญโดยตรงเลย ซึ่งผม ซึ่งตอนนี้ผมขอไม่โอเค แล้วก็ไม่ซื้อแล้วก็ไม่สนับสนุนกับนักสะสมที่ใช้มือจับเหรียญที่เป็น ยู เอ็น ซี เลยครับผม ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเข็ดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ก็ได้เหรียญนี้มานะครับผม ก็เก็บกันยาวๆเลยครับ ห้า ปี สิบ ปีนะครับผม เนื่องจากว่าตลับเกรดนะครับ มีความสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าสามารถเก็บได้นาน และก็เป็นตลับเกรดแชมป์นะครับ ยิ่งเก็บนานยิ่งมีราคาครับ เอฟ ซี ยังไงก็นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่นำคลิปมารีวิวแล้วก็ลงให้ช้านะครับ ขอให้กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็สัญญาว่าจะทำนะครับ คลิปวิดีโอดีๆนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ